สวัสดีค่ะสเปียกรบเนียเนอร์วันนี้
สวัสดีค่ะ
น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ เอาลูกสาวของน้องปีโคตรอยากรวยนะคะ ชื่อน้องอะไรคะ
น้องลูกตาล
น้องลูกตาลนะคะ เป็นลูกหลานคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ โอ้โห ผมนะคะ ภาษาไทยผมหยิกมากนะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์เสาะกระจันจะนับนะจ้า วันนี้น้องปีกับลูกจะมาเล่าเรื่องไปบ้านตอนปีใหม่ใช่ไหมคะ ตอนที่เราเดินทางไปปีใหม่นะคะ เราก็บอกกับป๊าว่าเราอยากเดินทางไปตอนที่ป๊าเลิกงานเลยใช่ไหมคะ เพราะคือพรุ่งนี้ป๊าจะหยุดแล้วเราจะเดินทางตอนเย็นเลย ไม่อยากเสียเวลาไปเที่ยว ไปไม่อยากคือไม่อยากไปแบบ ไม่อยากไปพรุ่งนี้อยากไปเลยอย่างเงี้ย คือเราอยากไปเที่ยวนานๆใช่ไหม
อืม
ก็เลยพากันไปเลยค่ะ พอไปเหมือนเดิมเลย ป๊าขับรถไปถึงที่สระแก้วใช่ไหมคะ
อืม
คราวนี้ป๊าก็ลืมตาไม่ขึ้นแล้วค่ะทุกคน ก็แบบป๊าเขาก็เลยบอกว่า เออขอพักตรงสระแก้วดีกว่า ป๊าเขาก็เลยเปิดโทรศัพท์ดูว่าตรงไหนมีที่พักบ้าง ก็พอมองไปก็ไปเจอรีสอร์ทอันหนึ่งใช่ไหมคะ พอน้องตาลกับแม่ปีนะ กับต้นไม้ก็ลองโอยเลยว่า เฮ้ยป๊าป๊าเมื่อ2 ปีที่แล้วเราพักตรงนี้กันใช่ไหม ช่วงตีสองกำลังเข้าไปพอดี ช่วงเราเข้าไปหมาหอนมากเลยค่ะ
อืม
ไม่ได้เห่าปกติเป็นหอนเลยใช่ไหมคะลูก คือหอนหวนมากเหมือนแบบแล้วคราวนี้เจ้าของแบบรีสอร์ทนี้เขาก็เดินออกมาว่าเข้าตรงนี้เลยค่ะเนี่ยเป็นบ้านหลังนี้เลยป๊าป๊าก็ขับรถเข้าไปจอดที่จอดรถใช่ไหมคะ ก็คราวนี้หมาก็วิ่งมาแบบ
แปด
คือมาหอนคือหอนไม่หยุดอะ
แปดแปด
เออแปดๆเลย
ไม่อภิ
คือกลัวมาก
คนที่
แล้วคราวนี้เราก็จ่ายเงินเขาไป350ก็ตีสองเราไปพักกัน
อปี
คราวนี้เราก็เปิดประตูเข้าไป หมาก็ยังอยู่หน้าห้องอยู่ใช่ไหมคะ
ยิง ยิง ยิงยิงยิง
พอหน้าห้องแล้วคราวนี้ ตอนปีใหม่ที่ผ่านมาไม่ได้เอาพี่ไข่ไปด้วย แล้วคราวนี้เอาหลวงพ่อรอด ก็ไม่ได้เอาลงจากรถนะคะ ก็พกตัวไปด้วย แล้วก็มีหลวงปู่ทวดเหมือนกันก็ไว้บนรถ เราไม่ได้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไปเลยค่ะ ก็เข้าไปในห้อง ห้องแรกที่เราเข้าไปมันเป็นห้องที่ เก็บพวกแบบแต่งตัวเก็บกระเป๋า
ร้อน ร้อนจริง
พอเปิดไปก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอน คราวนี้น้องตาลแล้วก็ป๊าป๊าแล้วก็ ต้นไม้ใช่ไหมคะลูกชาย เขาเลือกที่ไม่อาบน้ำเขาไปเขาก็ ขึ้นเตียงเลยเป็นเตียงใหญ่มากแล้วก็ น้องปีก็ไปเปิดแอร์พอเปิดแอร์ปุ๊บ น้องปีก็คือแบบเป็นคนที่จะนอนต้องไปอาบน้ำก่อนก็เลยไปอาบน้ำพออาบเสร็จ น้องตาล พี่ต้นไม้ก็นอนริมสุดป๊าป๊าก็นอนริมสุดน้องตาลกับแม่นอนตรงกลางใช่ไหม พอคราวนี้ สักพักหนึ่งน้องตาลก็บอกว่าแม่ แม่ได้ยินอะไรนะ
กรอกน้ำ
ได้ยินก๊อกน้ำไหมคือมันเสียงไงลูก
คือ
มันเหมือนแบบว่าคนเปิดน้ำห้องน้ำอ่ะ
มันคนอาบน้ำอะ
แล้วคราวนี้ก็เลย แต่ป๊าป๊ากับแต่ลูกชายหลับไปแล้วแล้วคราวนี้ ก็ถามลูกตาลว่าตาลหนูนอนหลับไหมลูกน้องตาลนอนหลับไหม น้องตาลบอกว่าหนูนอนไม่ได้เลยแม่ คือน้องตาลก็กลัวส่วนเราเห็นลูกพูดอย่างเงี้ยเริ่มกลัวแล้ว พอเริ่มกลัวแล้วคราวนี้ก๊อกน้ำก็เหมือนมีคนแบบเปิดอีกแล้วพอเราพูดว่า แบบเฮ้ยเหมือนมีคนเปิดก็ พอเราพูดเสร็จก็เปิดอีก พอเปิดอีกรู้สึกว่ากลัวเลยใช่ไหมลูก พอกลัวแล้วคราวนี้ พอเหมือนได้ยินเสียงเปิดประตูห้องน้ำด้วยเนาะ พอเปิดออกมาสักพักหนึ่ง ก็เริ่มกลัวกับลูกแล้วว่า เฮ้ย คืนนี้นอนไม่ได้แน่เลยอะคือแบบ คือเอาที่พักผิดใช่ไหมลูก
โอ้โห
มาเช่าตรงนี้ผิดเลย
ร้อน ร้อนจริง
หลอนมากหลอนแบบ หลอนเลยขนลุกเลยคราวนี้ ก็เลยบอกกับน้องตาลว่าตาลนอนได้ไหมลูกสักพักหนึ่งก็มีคนมันเหมือนมีอะไรมาเดินอยู่ใต้เตียงอะ คือเดินยังไงตาล
จุดวงกลมอ่ะ
เดินแบบว่าเดินลากขาวงกลมอะอยู่ใต้เตียงอะ แล้วความรู้สึกว่าเฮ้ย เรากลัวด้วยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะโดนหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราจะโดนแบบสิ่งที่เรามองไม่เห็นหลอกหรือเปล่า แล้วคราวนี้ก็เลยรู้สึกว่า
หูฝาด หูฝาดผีหรือมั้ง
แล้วคราวนี้น้องตาลก็แบบ คือหายใจแรงแล้วก็เหมือนกลัวมากแล้วคราวนี้ เราเป็นแม่เราก็
หายใจแรง
นั่นแหละคือแบบเราเป็นแม่เราก็เริ่มแบบเฮ้ยลูกกลัวอย่างนี้เราก็เป็นทุกคนค่ะคือคนน่ะเราต้องมีกลัวผีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วจิตตกมากบอกว่าลูกนี้ไม่แวะลูกนี้กลับ คือเดินทางกลับสุรินทร์เลยดีกว่าไม่เช่ารีสอร์ทนอนดีกว่า
ไม่หนู หนูเห็นหนูทำ
แล้วคราวนี้เขาเดินนะแล้วเขาก็เดินไปข้างๆลูกชายอ่ะ แล้วก็หายใจแบบว่า
ไม่ไหวแล้ว
หายใจแรงๆอ่ะ แล้วก็เลยหันไปมองลูกว่าเฮ้ยลูกไม่ได้หายใจอย่างเงี้ยเหมือนเดินมาหายใจแรงๆก็เลยตัดสินใจ ไม่นอนเลยคืนนั้นไม่นอนเลย ก็แบบห่มผ้าแล้วก็นอนไม่หลับก็เหมือนแบบเหมือนมีอะไรมานอนอยู่ใต้เตียงจะลุกไปเอาแบบ จะไปเอาหลวงพ่อบนรถ ก็คือกลัว ก็เลยไม่ไปเปิดประตูเลย แล้วก็ พยายามแบบว่าเฮ้ยไม่กลัวไม่กลัว แต่ก็ไม่นอนหลับเลยนะ ก็พยายามแบบไม่นอนก็จะถามป๊าว่า ป๊า
ได้ยินเสียงรถไหม
แล้วก็จะบอกว่าป๊า ป๊าก็จะ อะไรเงี้ยคือเขาขับรถเขาง่วงเขาต้องการพักอะคือป๊าป๊าออกจากงานมาแล้วป๊าป๊าก็ ให้พวกน้องปีนี่แหละเตรียมตัวว่าเตรียมตัวนะอาบน้ำนะเดี๋ยวป๊ามาหรือเอาของนะลงมาเลยเดี๋ยวเอาขึ้นรถนะเดี๋ยวป๊ามาถึงป๊าอาบน้ำแล้วก็เดินทางกันเลย เราก็เลยไม่อยากกวนว่าเฮ้ยเราได้ยินอย่างเงี้ยใช่ไหมตาล ก็เลยไม่อยากกวนป๊าแล้วคราวนี้ ก็เลยตัดสินใจว่า เฮ้ยลองแกล้งนอนหลับแป๊บหนึ่งแล้วคราวนี้ก็มันนอนไม่ได้ตั้งแต่ตี 2ไปถึงตี 4พอถ้าเรานอนไม่ได้แล้ว
หนูนอนไม่หลับเอง
เออ พอนอนไม่ได้แล้วก็เลยตัดสินใจว่าลุกอาบน้ำดีกว่า ใกล้ตี 5แล้วตี 4กว่าแล้วลุกอาบน้ำดีกว่า ถ้าเราอาบน้ำแล้วก็ลุกคราวนี้ลุกเลยลุกไปเปิดไฟอีกห้องหนึ่ง แล้วก็มาเปิดไฟห้องเก็บไอ้กระเป๋า เดินทางแล้วก็เป็นอีกห้องหนึ่งเป็นที่นั่งกินข้าวแหละกระเป๋าแล้วอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนอน
ขนลุกเลย ขนลุกเลย
ก็เปิดหมดเลย
ขนลุกเลยขนลุก
พอเปิดหมดแล้วคราวนี้แบบ มันมีความรู้สึกว่า ก็เฮ้ยมันเพิ่งตี 4เองก็เลยตัดสินใจแบบ แม่ก็เลยตัดสินใจมานอนอีก พอมานอนอีกแป๊บหนึ่ง ก็แบบคือกลัวคนเรากลัวมันก็มีความ
ไม่ได้เสียงนะ
เออ
ตอนแรกที่ปีลุกขึ้นอะ
พอแม่ลุกขึ้นแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่านาทีที่เรากลัวเราจะเปิดไฟรอบบ้านรอบห้องรอบอะไรที่มีไฟอ่ะคราวนี้ก็เลยตัดสินใจว่ามาดับไฟลองนอนดูซิว่าตี 4จะใกล้ตี 5เราจะนอนหลับไหม สุดท้ายช่วงที่เราจะลังกลับมานอนอ่ะ เราก็รู้สึกว่ามีคนมาดึงผ้ามันเป็นผ้าห่มอ่ะใหญ่อ่ะ ก็ดึงดึงแล้วคราวนี้ช่วงเราขึ้นมานอนอ่ะช่วงน้องปีขึ้นมานอนอ่ะคือลูกก็นอนแบบเรียงแถวกันเลยนะ
เออ
พอนอนเรียงแถวแล้วก็เลยงงว่าทำไมแบบลูกชายไปนอนอยู่ใต้ขาใช่ไหม
ว่าแล้ว ว่าแล้วมีคนดึง
เออ พี่ต้นไม้ไปนอนอยู่ใต้ขา แล้วพอช่วงที่มันมีอะไรที่ดึงผ้าแบบเฮ้ยเอาจริงๆแล้วแหละมีคนดึงผ้าแล้วพอมองไปอ่ะเป็นลูกชายที่นอนทั้งๆลูกชายนอนแบบเรารู้เลยว่าเราอ่ะไม่หลับแต่ทำไมถึงลูก
เอาผ้าห่มเอาผ้าห่มมา
เราอ่ะไปอยู่ใต้ขาเราได้แล้วก็ไปเหมือนพยายามดึงกระชากผ้าห่มอ่ะแต่พอมองไปอ่ะต้นไม้หลับสนิทเลย
หนูกลัว หนูกลัว
แล้วความรู้สึกว่าเราอ่ะรู้สึกว่า ลูกน่าแต่แบบโดนอะไรที่ดึงไปอยู่ใต้ขาเราหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจว่าไม่นอนแล้ว นอนไม่ได้แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องเปิดไฟแล้วก็อาบน้ำ
เหมือนมีคนยกอะ
เหมือนมีคนยก น้องตันบอกว่าเหมือนมีคนยกพี่ชายไปไว้อยู่ใต้เตียงข้างๆขาเตียงก็เลยตัดสินใจว่า ไม่นอนแล้วไปเปิดไฟเลยใกล้ตี 5แล้วเราต้องเดินทางกลับสุรินทร์เราไม่อยู่แล้วเราต้องกลับบ้านเราแล้ว ก็เลยตัดสินใจไปอาบน้ำเปิดไฟรอบเลยพอตี 5เป๊ะก็เลยเริ่มปลูกแล้ว ปลูกแบบปลูกต้นไม้ก่อนต้นไม้ครับอาบน้ำน้องตาลก็อาบเลยตาลไม่หลับอยู่แล้วพออาบกันเสร็จก็ปั๊มบุกป้าว่าป้าตื่นได้แล้วป้าว่ามันกี่โมงแล้วตี 5กว่าแล้วป้าเราต้องเดินทางนะ พอแบบใกล้กับ6 โมงแล้วตาลเนาะมันสว่างเร็วด้วย ป้าว่า จะไปเลยเหรอป้าว่าแล้วเราก็ไม่เล่าบอกป้าว่าเฮ้ยมันนอนไม่ได้มันกลัวป้าว่าเอาไปก็ไปปะ ก็เลยบอกกับป้าว่าป้าเราต้องไปถึงที่บ้านแล้วเรา7 โมงหรืออะไรเงี้ย คืออยู่ไม่ได้แล้วก็เลยพอไปปุ๊บ ก็ไปแวะซื้อของนู่นนี่นี่นี่ ไปถึงบ้านพอไปถึงบ้านมันรู้สึกว่าโล่งอ่ะมันไม่กลัวเลยอ่ะ นาทีที่อยู่บนรถที่สตาร์ทรถออกมันรู้สึกว่า จำไว้เลยว่าที่พักตรงนี้เราจะไม่แวะอีกแล้วใช่ไหม คือมันสยองแล้วกลัวด้วย แบบ อันนี้น้องปีบอกเลยนะคะว่าถ้าใครอะไปนอน โรงแรมหรือไปนอนที่ใดที่หนึ่งที่ไม่ใช่
โรงแรมก็
ที่บ้านเรานะ อันดับแรกเอาอะไรรู้ไหมคะ เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแขวนอยู่บนเตียงเรานะเตียงนอนแล้วก็ไปขอเจ้าที่เจ้าทางเขา ว่าเราขอมาอาศัยนอนสักคืนหนึ่งหรืออะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจบอกว่า หนึ่งอันดับแรกเราไม่ได้เอาพี่ไข่ไปด้วยเนาะ ปีที่แล้วนั้นน่ะน้องปีเอา พี่ไข่ไปด้วยแล้วก็เอาหลวงปู่เอาอะไรลงแล้วก็ไปไว้บนเตียงก็คือนอนหลับสบายเลย คือรู้สึกว่าแบบ น้องปีอะกลับบ้านทุกทีเป็นคนใจร้อนว่าเฮ้ยป้า ปีอยากกลับบ้านเร็วที่สุดก็คือแบบว่า ทั้งๆว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางก็ได้หรือให้แฟนนอนแค่ คืนหนึ่งที่กรุงเทพเนี่ยก่อนก็ได้แต่เราเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วเกินว่าเฮ้ยไปเลยป้าเลิกงานไปเลยอย่างเงี้ย ว่าปีหน้าเนี้ยปีจะถึงเนี้ย ตัดสินใจว่า นอนดีกว่าเนาะ เราจะไม่ตัดสินใจว่าเราจะไปเลยเราสู้นอนแล้วเดินทางตอนเช้าแล้วก็ไปถึงสุรินทร์ช่วงบ่ายๆก็ดีเนาะ
จะไม่จะไปถึง
ไม่ถ้าไปตอนเช้าอะเราก็จะได้เดินเราก็จะได้ขี่รถมองทางไปดูนู่นดูนี่
ไม่ ที่สุรินทร์ไกลนะ
ใช่
ที่
ไกลไกล
แล้วมันก็มืดนะ
ใช่แต่ถ้าเราไม่ถ้าเราไปตอนเช้าเราเคยไปตอนเช้าแล้วเราก็จะถึงบ่ายสองบ่ายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไปถึงกลางคืนอ่ะป๊าป๊าเป็นคนที่ขับรถแล้วโดนแสงไม่ค่อยได้ พอโดนแสงแล้วก็ห่วงแล้วคนทำงานมาตั้งแต่เช้าไปถึงตอนเย็นแล้วมาขับรถอีก คือแบบอาการไม่ไหวไง ก็เลยว่า ไม่เอาแล้วไม่พักแล้ว คือ
ปีกลัวอะไร
คือกลัวเลยอ่ะบอกเลย
ปีกลัว
ใช่
คือจับมือ
เนี่ยพอแบบเล่าก็กลัวมือน้องตาเนี่ยจับมือลูกไว้เลยว่า
กลัว
ตัวเองกลัวเลยเนาะ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องใช่ไหม เอานี้นะคะ เดี๋ยวน้องปีโคตรจากรวยกับน้องลูกตาลจะไปนอนกันแล้วนะคะ ภาษาไทยจะขอไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์นะสมตสันนะจ้าอาพูดสิ
จะจำนะ
นะสมตสันนะจ้า ภาษาไทยไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์เตาสันนะจ้า บ๊ายบาย